สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster มาครับ วันนี้เรามาเล่น Free Fire กันอีกแล้ว อืม อันดับแรกเราเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ วันนี้ เออ เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครเพราะ วันนี้เราจะมาเล่น นี่เลย แมตช์ใหม่ ดูอีกทีนึงถ้าไม่ได้ตานี้เราจะไปเล่นโหมดโซนฟรีสไตล์ภารกิจ อ่ะ พอบอกจะไปเล่นโหมดโซนฟรีสไตล์รีบเปลี่ยนให้เลย โอ้ โห น่ารักอ่ะ อืม เราจะทำได้ไหม ดูกันอีกทีนึง อู้ย จุ๊บหมาห้า จุ๊บหมาห้าจี โห เพื่อนสัตว์ อ๊บโอ้โหผ่านไม่ได้แบบฉิวเฉียด มันยังไง มันยังไง อุ้ย เกือบ เกือบเหมือนกันนะ เกือบเหมือนกันนะ โอเค เราค่อย เราจะค่อยๆเดิน โอ้เราต้องผ่านให้ได้สิ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาโอ้เมื่อกี้เกือบล่วงเลย มาสิ คิดว่ามันยากเหรอแมตช์เนี้ยอะโธ่ ง่ายๆ อ่านี่ไง เพลงน่ารักมาก เราต้องทำได้ เพื่อนสัตว์ทำได้แล้วก็ต้องทำได้ อ้าว ปะโถ ผ่านแล้วแหละ เอ้ย อุ้ย ต้องรอจังหวะมาเยอะๆ แล้วเราค่อยกระโดด เอ้า ไม่ได้จริงดิ ไม่ได้จริงดิ ไม่ได้จริงๆสิ ฮู้ ผ่าน เราอยู่อันดับที่เก้าโอ้ เราอยู่อันดับที่เก้า แมตช์ที่สอง คิดว่าผมจะผ่านไหมท่านผู้ชม อืม โอ้ย โอ้โห ไม่น่ากดวิ่งเล ย เออเดินอ้อมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะปะโถ ทำไมเราฉลาดน้อยแบบนี้ จึ๊บ เดินพา เดินพา โอ๊ย เอ้ยนิดเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยากเหมือนกันนะ โอ๊ย หืม โอ้ โหนี่เดินฝ่าวงคงไพมาเลยนะ นี่คือเดินฝ่ามาเลยนะ เอ้ย ไม่ได้เหรอ ปึ๊บ มา เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับพี่ โอ้รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งอ่ากว่าจะผ่าน จึ๊บกระโดดสิ แมตช์นี้ก็ง่ายๆ อ้าว แต่ง่ายๆ แต่ก็ตกลงไปแล้ว อ้าว ปะโถเราอยู่อันดับที่แปด เออ ดีเหมือนกัน ไม่ตกเหมือนอันดับที่เก้าเหมือนเมื่อกี้ มีอีกไหมอ่ะ เราอยากเล่นอีก โอ้โห มาครับมา อู้ ยากยากยาก เราอยู่ตรงกลางไว้ก่อน อุ้ย เราขอนับถือเลย อุ้ยเราอยู่อันดับที่หกว้าว เพิ่มมาทีละหน่อยทีละหน่อย อ้าว อ่ะ เราอยู่อันดับที่แปดเหมือนเดิมนี่นะ เออ เราจะดีใจไปทำไม แต่รอบที่สี่ เราต้องชนะบ้างสิ เราต้องเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับ อ๋อแมตช์นี้เคยเล่นแมตช์นี้เป็น จึ๊บมาเราต้องผ่านไปให้ได้เพราะว่าถ้าเราเหยียบไปตรงไหนบล็อกมันก็จะหายไป คงที่อยู่อันนี้ดีมากของเรา โอ้ เอ้ย จึ๊บ ตอนนี้เตรียมตัวกระโดดกดกระโดดอย่างเดียวครับ อ้าว ปะโถ เออแต่ก็ยังดีแมตช์นี้เราอยู่ได้นาน ว้าวเย้ผ่านแล้ว เราอยู่อันดับที่เจ็ดนี่ตินตินทีมนะครับ ตอนนี้เราเป็นน้องชิบะนะครับน้องชิบะ น้องต้องรอดนะ โอ้ ตั้งใจเล่นมาก ตอนนี้เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ จึ๊บ ไอ้ปะโถเอ้ย แล้วก็จึ๊บ ปึ๊บอุ้ยรอดรอดรอด อ่าฮะ อืม ผ่านสิผ่าน จึ๊บ จึ๊บ ผ่านไปได้แบบชิวเฉียด ไอ้ ปะโถ จึ๊บเอ้ยเอ้ยมันยากเหมือนกันแล้วเนี่ยแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บสะดุดเล็กน้อยสะดุดเล็กน้อยมีสะดุดเล็กน้อยแล้วก็ไปผ่านครับ ปุ๊บด่านแค่นี้นิดเดียว เอ้า ด่านเมื่อกี้ถ้าเราตั้งใจเราก็ผ่านตั้งแต่ทีแรกแล้ว เฮ้ย อ๋อผ่านแล้ว อะไรครับเนี่ยผ่านแบบงงๆ ไป ปาดปาดปาด โอ้ย อืม โอ้โห มาสิมา โอ้ผ่านแล้วไอ้เอาเอ้า แล้วอยู่อันดับที่เจ็ดเหรอ เอ้ยได้ไงอ่ะเมื่อกี้เกือบผ่านแล้วอ่ะ กระโดดปะไม่กระโดดปะ กระโดดใช่ไหม อ๋อแมทเดินเหรอ โอ้ชิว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  ชิวชิวครับชิวชิว ไปเรื่อยๆ มองไม่ค่อยเห็นแต่ก็มองได้ จุ๊บเดินเลย ไปเราตามเพื่อน หืมผ่านแบบว่า ง่ายๆแบบนี้ง่ายมากง่ายที่สุดที่ผมเคยเล่น จะผ่านแล้ว บูสเครื่องไปเลย จุ๊บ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 น้องต้องวิ่งซิกแซะ วิ่งดิเอวิ่ง วิ่งดิเอวิ่งปุ๊บกระโดดเย้ผ่านแล้วเกือบผ่าน โอ้โหเกือบผ่านแล้วว่ะโอ้ อืม นะครับแมตช์สุดท้ายของเราในวันนี้ แมตช์ใหม่มาอีกแล้ว เราจะเตรียมตัวไปทางนี้ แล้วก็ ไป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  ไปไปเราต้องไปเราต้องไปเราต้องรอด โอเค รอด จึ๊บ ยากยากยาก จึ๊บ จึ๊บ ค่อยๆนะเพื่อน ลงไป โหเราผ่านแบบว่าเราต้องผ่านสิเราต้องผ่านอะไรแบบเนี้ย อ่ะโดดตามอย่างนี้ก็ได้ดิ เอ้าปะโถ สองนาทีละ ต้องผ่าน สักแมตช์นึงอะต้องผ่าน ติดอันดับก็ยังดี ไม่น่าจะผ่านนะแมตช์นี้เพราะว่าอีกตั้งไกล หนึ่งสอง สาม <laughs> เล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ จี เอ็ม เกินไปครับ ปึ๊บ มาดิ จุ๊บ มาดิผ่านหน่อย ผ่านบ้างแหละต้องผ่านบ้างแหละ เอ้ยเอ้ยกระโดดผิด กระโดด อืม โอเค ตามเพื่อนตามเพื่อนจังหวะนี้ตามเพื่อน อุ้ยเกือบเกือบวิ่งออกมาทัน ไม่ได้แอมฉันหรอก ไม่ได้กินฉันหรอกเพื่อนเอ๋ย โว้ อย่างเท่อะอยู่ระหว่างกลาง โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว อุ้ย น้องใจเย็นนะน้อง โอ้ โอ้ย จึ๊บ อืม โอ้โห เย้ วู้จบไปได้แบบชนะด่านเดียวแมตช์สุดท้าย โอ้โห โอ้ ผมทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย